สวัสดีค่ะ ดิฉัน สาริตา พุนชัย รหัสนักศึกษา 641536 วันนี้จะมาพูดเรื่อง respiratory system นะคะ หรือว่าระบบหายใจค่ะ โดยอวัยวะที่ใช้ในการหายใจนะคะ จะแบ่งเป็นส่วน upper respiratory tract นะคะ จะมี nasal cavity pharynx larynx และส่วนของ lower respiratory tract นะคะ จะมี trachea primary bronchi lung ค่ะ โดยอวัยวะในระบบทางเดินหายใจนะคะ สามารถแบ่งได้เป็น 2 แบบคือ แบบที่ 1 คือแบ่งตามฟังก์ชันค่ะ conducting portion คือทางเดินหายใจในส่วนที่มีลักษณะคล้ายท่อ ประกอบด้วย คอ จมูก กล่องเสียง หลอดลม หลอดลมฝอย และ terminal bronchiole นะคะทำหน้าที่เป็นทางผ่านเข้าและออกของอากาศ ติดต่อกับส่วนนอกของร่างกาย ช่วยทำให้อากาศที่ผ่านเข้าอุ่นและชื้น และกำจัดฝุ่นละอองต่างๆ ก่อนที่อากาศจะเข้าสู่ปอดค่ะ และอีกส่วนคือ respiratory portion นะคะทำหน้าที่แลกเปลี่ยนก๊าซประกอบด้วย respiratory bronchiole alveolar duct alveolar sac และ alveolus ค่ะ ถัดไปนะคะก็จะเป็นการแบ่งตาม structure ค่ะ ก็จะมีทางเดินหายใจตอนบน คืออวัยวะที่อยู่นอกช่องอกได้แก่ nose pharynx และ larynx ค่ะ ทางเดินหายใจตอนล่างนะคะ คืออวัยวะในช่องอกได้แก่ larynx trachea bronchus และ lung ค่ะ จะมาทำความรู้จักกับอวัยวะต่างๆนะคะ ที่ช่วยในการหายใจค่ะ โดยอวัยวะแรกนะคะ คือจมูกหรือ nose ค่ะ จมูกเป็นทางเดินอากาศส่วนแรกที่นำอากาศเข้าสู่โพรงจมูก โดยมีหน้าที่เป็นทางผ่านของอากาศเข้าและออกจากปอด ทำให้อากาศอุ่นและชื้นเหมาะต่อการหายใจ กรองสิ่งแปลกปลอมที่มากับอากาศและรับกลิ่นแบ่งออกเป็น 2 ส่วนได้แก่ external nose internal nasal cavity ส่วนที่ถัดมาจากจมูกนะคะ ก็คือคอหอยหรือว่า pharynx ค่ะ คอหอยเป็นท่อรูปกรวย ส่วนต้นกว้างกว่าส่วนปลาย ยาวประมาณ 13 เซนติเมตร เริ่มตั้งแต่ choana หรือจาก base of skull ไปถึงขอบล่างของกระดูกอ่อนไครอยด์ซึ่งจะตรงกับกระดูกสันหลัง C6 แบ่ง pharynx ออกเป็น 3 ส่วน คือ nasopharynx oropharynx และ laryngopharynx ค่ะ หลอดเลือดและเส้นประสาทที่มาเลี้ยงคอหอย หลอดเลือดที่มาเลี้ยงเป็นแขนงของ facial artery และ facial vein เส้นประสาทที่มาเลี้ยงคือ parasympathetic มาจากเส้นประสาทสมองคู่ที่ 9 และ 10 ค่ะ กล่องเสียงหรือว่า larynx นะคะ เป็นทางผ่านของอากาศเข้าและออก เป็นเหมือนสวิตช์ในการเปิดปิดช่องทางผ่านของอากาศในขณะที่กลืนอาหาร Epiglottis จะปิดกั้นไม่ให้อาหารหล่นไปในกล่องเสียงค่ะ และ voice production การพูดเกิดจากการเคลื่อนไหวของ two vocal cord ถ้ามีการสั้นเร็วทำให้เกิดเสียงสูง vocal cord ค่ะ ส่วนถัดมานะคะคือหลอดลมหรือ trachea หลอดลมเป็นท่อที่ให้อากาศผ่านเพียงอย่างเดียว มี goblet cell และ mucus gland สร้างเมือกออกมาคลุมฝุ่นละอองที่ตกลงไป จากนั้น cilia จะพัดโบกขึ้นมาที่ pharynx ส่วนปลายของหลอดลมแยกออกเป็น bronchi ข้างขวาและซ้าย เรียกบริเวณนี้ว่า carina มีเยื่อบุผิวที่ highly sensitive หากมีสิ่งแปลกปลอมตกลงไปทำให้เกิดการไออย่างรุนแรงค่ะ ถัดลงมานะคะก็จะเป็นปอดหรือ lung ค่ะ ปอดมีสองข้างลักษณะคล้ายลิ่มอยู่ในช่องอก ปอดขวาและซ้ายถูกแยกออกจากกันด้วยหัวใจ ปอดมีเนื้อเยื่อบางใสหุ้มอยู่เรียกว่าเยื่อหุ้มปอด ซึ่งมีสองชั้นได้แก่ parietal pleura และ visceral pleura ค่ะ ช่องว่างระหว่างเยื่อหุ้มปอดทั้งสองชั้นเรียกว่า pleural cavity มีของเหลวอยู่เพื่อป้องกันการเสียดสีระหว่างเยื่อทั้งสองชั้น และช่วยให้ปอดเคลื่อนไหวได้ง่ายระหว่างการหายใจค่ะ จากลักษณะการเกาะของชั้นทั้งสองของเยื่อหุ้มปอดก่อให้เกิดแอ่งค่ะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นภาพของปอดเมื่อเรามองจากด้านหน้าของปอดนะคะ ส่วนบนสุดของปอดคือ apex ค่ะ และส่วนล่างสุดเราจะเรียกว่า base ค่ะ ในส่วนของปอดทางด้านซ้ายนะคะ จะมี2 lobe ก็คือ upper lobe และ lower lobe ค่ะ และปอดทางด้านขวานะคะ จะมี3 lobe ค่ะ คือ upper lobe middle lobe และ lower lobe ค่ะ ส่วนที่เป็นแอ่งด้านข้างของปอดซ้ายนะคะ เราจะเรียกว่า cardiac notch ค่ะ ส่วนเส้นที่ลากผ่านแนวเฉียงของปอดนะคะ จะเรียกว่า oblique fissure ค่ะ และปอดทางด้านซ้ายนะคะ ที่จะมีเพิ่มขึ้นมาก็คือ horizontal fissure ค่ะ ด้านหลังของปอดนะคะ ก็จะมีขั้วปอดอยู่นะคะ โดยจะแยกออกเป็น bronchus pulmonary artery pulmonary vein pulmonary ligament ค่ะ หรือเราจะเรียกรวมๆทั้งหมดว่าขั้วปอดนะคะ แล้วก็จะมี cardiac impression costal surface ค่ะ หมดนี้นะคะก็จะเป็นการพูดถึงอวัยวะที่ใช้ในระบบหายใจนะคะ และหากมีข้อผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ